พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยัง อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับผม สำหรับเพลงนี้ก็เล่นในคอร์ดง่ายเช่นเดิมนะครับผมเป็นคอร์ด G คอร์ด D นะครับ E minor คอร์ด C จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพลงนี้เราจะมาเน้นจังหวะการตีคอร์ดเช่นเดิมครับผม สำหรับเริ่มร้องเพลงขึ้นเริ่มแรกนะครับก็สามารถเด็ดลงสี่ครั้งนะครับเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผม
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
เป็นจังหวะลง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  ลง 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 สี่ครั้งนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนคอร์ดหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนคอร์ดหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนคอร์ดประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จังหวะจงช่วงตีคอร์ดนะครับก็ เป็นอ่ายังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น
นั้น
ก็ลองฝึกดูนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเล่นนะครับก็เป็นจังหวะตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ